ไอ้ไรก็ต้องว่า 20,000 ได้ ว่าสองคน 20,000 มันถึงมา 3,000 ไอ้ยัดแม่น 4,000 เหลืออะไรทอง โอ้นั่น กันว่าคนเบิ้ล สองคน 20,000 กัน 3,000 เหลืออะไรทอง แล้วโบกี้ดำเบลอเบลอนี่ อ๋อครับลุงทองครับ แต่งานผมจะให้ลุงทองทำนี่คือลุงทองรู้ไหมครับว่ามันคืองานอะไร งานไรหลานบ่าว ทำความดีครับ พอ เลิก การทำความดีนี่เลิกบ้าน ไม่ทำครับ ทำไมเลยครับลุงทอง เพราะลุงทองทำความดีหาขึ้นไหม ทำความดีไปก็ไม่ใช่ยังค่อยเห็น แต่ทำความชั่วคนเห็นลุย แต่ลุงทองทำได้ ลุงทองเชื่อผมนะครับ แต่ทองเราแหละ มันทำความดีได้ไหม ผมทำความดีอะไร มันทำความดีไปทำไมตะวัน เพื่อนเจ้าเล่นขา เรานั่งขูดพร้าวกันเล่นในวัด ว่างานวัดช่วยวัดขูดพร้าว ไม่เคยเห็น เพราะว่าดารามาถึงทำบุญ 500 คนเห็นลุย พอกูไปนั่งหลับอยู่หน้าศาลาวัดแล้ว พอดาราหลบแล้วก็กูไปนั่งม้วนยาศาลาวัดแล้ว กูนั่งขายหลอกก็ไว้ในทางวัดกินเลยล่ะ กูยัดลายมือปักไหว้ทำไปไม่มีค่ะ ช่วยด้วยนะคะ ช่วยด้วยค่ะ ลุงทองก็ไม่ทำความดีจริงครับลุงมงหลา ได้ยินเสียงคนช่วยเหลือ คนขอช่วยความช่วยเหลือ ถึงกับวิ่งหนีเลย ไม่ใช่แล้วเหรอ มันได้ยินเสียงคนหญิงมาได้ไหม ทำไมครับลุงมงหลา มันนึกว่าแม่ค้าขายเหล้า ไอ้ทองยังร้านไหนมั่งในนี้ แต่ไอ้ทองไม่ใช่ไอ้ทอง เซ็นทุกร้านนี่ เซ็นทุกร้านเลย ลุงมงหลาดูครับว่าใคร ได้ผล ทำไมครับลุง กันว่ามึงอีแกเห็นคนเยี่ยวได้ผล ทำไมครับลุง อีลำดวนลูกคนเยี่ยว หรือครับ อันนี้ มันขอความช่วยเหลือ มึงกูนะว่าน้องมาพระดี พระนีช่วยเหลืออยู่ บอกนะ หากใครขอความช่วยเหลือครับ มาทางนี้นะครับ มาทางนี้นะครับ เชิญเลยครับ แหลงก็ได้ ถึงมึงกวัดอีลำดวนนั่นต่อกับนะ เห็นไหม ในกูไม่ใช่ได้ใจได้โยนได้กวัดสักที โอ้ ได้ยินเสียงคนตนมาก็เข้ามาใกล้ ทั้งเจ็บทั้งอายโดนรักไอ้เต้นักหนา แล้วเดินเข้ามาใกล้ไม่พูดจา ทิ้งกายาลงแล้วร้อง ช่วยด้วยนะครับคุณขา ช่วยลำดวนด้วยค่ะ ช่วยด้วยนะคะคุณค่ะ ช่วยลำดวนด้วยค่ะ เดี๋ยวลุกขึ้นก่อนนะน้องสาว ลุกขึ้นก่อนนะ น้องสาวชื่ออะไรน้อง กูชื่อลำดวนค่ะ ไอ้นี่กูว่าอย่างเงี้ย จีบตา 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 ไปตา บอกว่าพี่พาไปส่งเรือน ไปตา เอานี้ดีกว่านะลำดวนนะ พี่จะพาเธอไปส่งที่บ้าน บ้านเธออยู่ที่ตรงไหน เธอทำไมเธอเป็นแบบนี้อะ ก็ฉันขอความช่วยเหลือชาวบ้าน แต่ชาวบ้านเขาไล่ตีฉันค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะ พี่พาเธอไปส่งที่บ้านนะ ได้ค่ะ เชิญทางนี้ก็มาทางนี้น้องนะ แล้วโอกาสนั้นนางประจำได้นำพา แล้วมหาตกาเพื่อรอดอย่างปลอดภัย อ๋อ ไม่ถูกตีถูกด่ามาตาพี ลำดวนนี้น้ำใจไม่เลวไหล นำได้เดินทางหน้ารีบกลาไกลและตรงไปกราบกรานท่านบิดา โอ้ย ลำดวนมันทำกูช้ำนัก ยนุ้ย กูช้ำนัก อีลำดวนมันทำกูช้ำนัก นำผู้ชายมาบ้านพักกูจี้เตี้ยนักหนา บุคคลอัปรีย์ที่นำพา และต้องการเข่นฆ่าชีวาวอดวาย เนี่ยนุ้ย ว่าพรือครับ ตอนนี้ลำดวนมันกล้าดีว่ะ กล้าดีพรือครับ มันได้นำไอ้ตัวที่ต่อยหน้าเรามาที่บ้านหลังนี้มากราบท่านขุนแล้วอะ ทำพรือครับ จัดการฆ่าได้เลย ตามกูมาทางนี้ ไอ้เท่ง เรื่องนี้ให้แพร่งพรายนะ ถ้าว่าแพร่งพรายถึงใครแล้วมึงรับรองมึงถูกนะ ไอ้โตมึงอย่าแหลงมาก เดี๋ยวกูเดินเหนียวบอกกันสักลำ บอกกันเนี่ยลาสักบอก อย่าแพร่งพรายนะไอ้เท่งนะ กูไม่แหลงมา ไม่เรื่องของสู หาย กูไปนะ ไอ้โตก็อย่าแหลง กูไม่แหลง กูแหลงเฟยเขา กูไปนะ จัดเบลอจริงเบลอ ไอ้จ้องเบลอนี่เหยียดแม่ ไอ้โต เฮ้ย แผนเราสำเร็จ ไอ้เฮ้ยก็ว่าแผนเราสำเร็จ เฮ้ย ตอนนี้นะ ไอ้น้องแดนเข้าหาไอ้ลำดวนแล้ว ถึงทำพรือ กูให้น้องแดนกวดไอ้ลำดวน โอ้ เปรตนั่น มึงก็เดี๋ยวสวยอัน มึงอย่ามาตัวนะ ใส่เลยกูไปไม่ได้ละ กลางหลังบ้านท่านขุนเขาเลี้ยงหมาตัวเฒ่า หมาตัวนั้นกูให้กินข้าวอยู่ ไอ้ที่มึงให้กินข้าวหมาฟัน ไอ้นี่เฒ่าหมาฟัน หมาเลยอะ หมาเบิ้ลอย่ามานะ กูไม่ไปแล้ว กูขี้คร้านหมาเบิ้ล เย็ดนี่หมาเบิ้ล ว่ากูไอ้เปรต จะนักหนาแหละ เปรตนี่เรื่องวางแผนให้เพื่อนเขาได้นี่ ทำไปเลยวะ โอ้ จัดข้าวปลาอาหารท่านตะพี โอ้ยอะน้อง ไม่ทำไปเลย พี่แดนค่ะ นอนตรงนี้ก่อนนะคะพี่ พี่นอนนี้นะลำดวนนะ ค่ะ นอนตรงนี้นะคะ ทำไมไม่นอนตรงนั้นล่ะแดพี่แดน ก็พี่นอนข้างล่างนี่ ข้างบนก็ลำดวนนอน ก็มานอนกับลำดวนด้วยสิคะ กูจบเลยเรื่องครับเพื่อนนี่ ดูเลยดูเลย เอ็นกายมองหาพบข้างขวารู้เหมาะ สบายละเราไม่ต้องเจาะ มันเหมาะรู้มันมี เห็นคนละมานั่งเคียงกายสบายแก่ป่าดินดีสนุกละทุกทีผู้ชายดูดีละผู้หญิงนอนตัวตั้งเบิ่นมอนไม่ รอ เขาจูบเอ็นเต็มลูกตาคิดดูเถอะว่าใครจะไม่รอ ของเจ้านั้นโตเหลือดีหัวใจของพี่มันปลื้มโจ ไป ไปดูเลย มือก็ทิพนิ้วโตตะกิ้วว่างเกตรามือหน่อยหน่อยต้อยลงมามือก้องข้าคุมปลายก้อย แม่ไม้พวกตายมาแม่ไม้พวกตุ่มมา แม่ไม้พวกไปทานมาตึงมาก็กูไม่ตรงเอา อามาก็ตั้งโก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  ไอ้มาก็ตั้งโกตั้งโกตั้งโก ไอ้ถึงทำไมเลยปิดตาเวียด เหยียดแมวอุบาทจริงคนแก่จากวาว ไอ้มากันตั้งโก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  ทำได้เองพอตั้งโกนกโตโวแก้วข้ารำแพนละน้อง เอ็ลไม้โตเตงตั้งโกนกโตโวแก้วข้ารำแพน มานานแล้วโต มาพร้อมกันเลยกับแม่ไม้พ่อตายแม่ไม้พ่อตุ่ม มาเรือมาพร้อมกันเลยกับแม่ไม้พ่อตายแม่ไม้พ่อตุ่มนั้น มึงเห็นอะไรมั่งล่ะมึงไม่เห็นเลย แล้ววันนอกก้าป้าไปไหน กูป้ามาแกงกลัวเลยแล้วตึงไล่ไหนไม่รู้กูเห็นมึงยืนหลุดไล่อยู่ กูไอ้ตู้ได้มั่งแล้วจ้ะ มึงอย่าบอกใครตัวนะนกจุกวักลงกวยมึงอะ แต่เลยก็วันนกจุกวักลงกวยมึงนกมึงว่าจุกอย่าบอกใครนะ อย่าบอกใครตัวนะ กูไม่บอกไหมมึงไงกูเลยนะกูไงอย่าบอกใครตัวนะ เหยียดเหม็นจับที่ให้เหล่ากู ตัวไอ้เต้ได้คนเกจากว่าว อุบาเลโลได้เลยของตรงไหนเอามือมากุมตรงเนี้ยทำมันเนี้ย ไอ้โลได้ตรงไหน ร้อยนึงกันแล้วไอ้เด็กนกมึงว่าจุกกูจะเอาแล้วกูได้วิชาแล้ว โอ้แล้วบ่าวกับสาวมาถึงคราวรักแรก แล้วบ่าวกับสาวมาถึงคราวรักแรก ราหูเสกจักจันทร์สนั่นไหว ไหวแม่ป้าจังไรจะนิ่งดูดายอยู่ทำไม ตัดสินใจเข้ามาช่วย นับลายจันทรา โอ้ว่าเกียร์กายเออ เกียร์กายเออนะเกียร์กายกาย ราหูตัวร้ายให้รู้ใจ มัดใจมัดฟ้า มัดเมื่อใดน้องมัดเมื่อเย็นวา ช่วยกันตาให้จันทราปลอดภัย ให้จันทราปลอดภัย กลืนแล้วเออ กลืนแล้วเล่า กลืนไม่เข้ามันตั้งยาวตั้งใหญ่ งูเขียวเออ งูไม่เคยกลืนใคร กลืนทีแรกจนปากแหกปากอ้า หมดแรงจริงน้องนอนนิ่งกับหมอน แต่ชีพจรมันร้อนร้อนอ้างอ้าง ยามผู้ชายมาเข้าใกล้ตัวนาง เอวบางบาง เอวนางน้อยน้อย ตอนทีแรกนึกว่าสู้น้องไม่ไหว พอนานนานไปมันยิ่งใหญ่ยิ่งหรอย หรอยจริงๆ และหรอยไม่ใช่น้อย หรอยหรอยหรอย น้ำลายงับคาง แต่พอนางหลับผู้ชายกลับหนีจากห้อง พอนางหลับผู้ใจครับ หนีจากห้องจังหวัด ตื่นมาน้องอย่าร้อง ตื่นเนื้อทองไม่รู้น้องจะร้องทำไม เข้ามาลูบจูบลาและกล้าไกลแต่ยอดใจรู้ไหมว่าใจเขาลา แต่นอนหนุนแขนแทนหมอนนางเออนาง โอ้ยามผู้ชายจากไปจะหนุนไรนางนะ จากห้องน้องนางไม่รอช้า พากายาไปโรงแรมนะ เพราะเพื่อนเขารอ โอ้ นะ เพราะเพื่อนเขารอ พี่น้องครับ ได้แล้วเลยนะ ก็พอดีพอได้ บงนี้ผมทำไม่ไกลคุณนัก เอาครับพี่น้องครับ ผิดพลาดประการใดผมก็กราบอภัย คำใดว่าจะได้ผมผิดพลาดก็กราบอภัย ก็ขอบคุณพี่น้องที่มาชมหนังตะลุงกันในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณไปถึงทางคณะเจ้าภาพ พี่น้องที่มาชมหนังตะลุงค่ำคืนนี้ โอกาสหน้าก็ไม่พบกันแล้วพี่น้องครับนะ แต่ว่าคืนนี้ก็ยุติการแสดงกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดผมกราบอภัย สวัสดีครับพี่น้องครับ